สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อาร์ต คาร์เซ็นเตอร์ นะครับรถหมอรถนะครับผม ตอนนี้ผมจะพามาดูนะครับ ระหว่างรถน๊อตเดิมนะครับ แล้วก็รถเคยทำสีนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ ผมให้ดูที่ฝากระโปรงนะครับ ก่อนอย่างแรกนะครับผม รถทำสีไม่ได้ชนหนักมานะครับผมเป็นพวก แถวบ้านต้องมีเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวอะไรประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็คือเขามีรอยข่วนเราก็ต้องทำนะครับ เก็บงานก่อน ก่อนที่เอามาขายนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานครับผมครับ
Thanks for asking, doing just fine.
ตอนนี้อยู่หน้ารถของ Vios ปี สองพันสิบหก นะครับผมตัว G นะครับผม นี่นะครับน๊อตเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ น็อตเขาจะไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวเลยนะครับผมเนี่ยครับคือเดิมนะครับผม ก็คือไม่ได้ทำสีมาไม่ได้เคลียร์สีมานะครับ ฝากระโปรงไม่มีการชนมานะครับผม พร้อมกับดูที่ตัวเหรียญบาทนะครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นในมือผมนะครับ ผมชี้อยู่นะเนี่ยเหรียญบาทนะครับผมเหรียญบาทนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ถ้าเป็น Vios นะครับ จะมีสองบาทนะครับ ตรงข้างบนนะครับ ผมนี่หนึ่งบาทนะครับผมพร้อมกับน็อตตัวข้างล่างนะครับ ผม นี่นะครับเขาดูนะครับน็อตด้านหน้านะครับ ผมฝากระโปรงเขาบอกน็อตไม่ขยับเป็นอย่างนี้นะครับ ผม อ่า ดูรถเขาทำสีมาเป็นแบบไหนนะครับ ผมมาดูอีกคันหนึ่งเป็นยาริสปี สองพันยี่สิบ นะครับผม รถคันนี้ไมล์แค่ หกพัน นะครับ แต่เป็นรถชาวบ้านทั่วไปนะครับผมก็คือมีไก่ขึ้นบ้าง มีแมวขึ้นมาข่วนบ้างเห็นน็อตไหมครับ จะเห็นนะครับรอยแบบรอยบิดๆหน่อยๆเห็นไหมครับ อ่า ต้องถอดไปทำสีนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ แต่มีเหรียญบาทไหมมีนะครับ ผมดูที่เหรียญบาทนะครับ เนี่ยครับ อ่า นี่ก็คือเขาทำเหรียญบาทนี่ทั้งสองบาทนะครับผมตระกูลโตโยต้าตรงฝากระโปรงจะมีสองบาทนะครับ เห็นไหมครับ นี่หนึ่งบาทนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ จะดูน็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับ จะขยับใช่ไหมครับเขาจะบอกโอ้ยรถชนหนักมาไม่ใช่นะครับ อันนี้คือฝากระโปรงเดิมแต่เราทำสีฝากระโปรงนะครับ เพราะว่ามีรอยขีดข่วนนะครับ อ่าครับผมดูรู้แล้วนะครับว่า อันนี้คือรถทำสีนะครับ กับรถน๊อตเดิมนะครับ แตกต่างกันนะครับผมครับ ผมรถที่ทำสีมานะครับ ไม่ได้เกิดจากการชนหนักนะครับผม อ่า เพราะว่าหนึ่งมีรอยขีดข่วนนะครับ เราต้องทำสีนะครับ ถ้าไม่เก็บสีไม่สวยก็ไม่มีใครซื้อ เย่นะครับผม ได้ครับ ต้องการสาระดีๆนะครับผม หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับรถมือสองนะครับ สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่นะครับ เอ อาร์ ที เก้าเก้าแปดเจ็ด นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ
Without you.